มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กัปตันเล่านาทีระทึกนะคะ นาทีเรือล่ม กลางเจ้าพระยาตัดสินใจถูก เจ็ดสิบห้า ชีวิตรอดหวุดหวิดค่ะ เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาของวันที่ สอง สิงหาคม หกสาม พลตำรวจตรีธีรวัฒน์เกิดจงรัก สวสอบสวนสน.ปากคลองสานรับแจ้งเหตุเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยาอับปางบริเวณท่าเทียบเรือ หลังบ้านพักเลขที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ซอยสมเด็จเจ้าพระยาหนึ่ง แขวงสมเด็จเจ้าพระยาเขตคลองสาน กทม จึงรุดไปตรวจสอบพบเรือบริการนักท่องเที่ยวชื่อว่าเรือไฮซีซั่นหนึ่ง สูงสามชั้นตกแต่งด้วยระเบียงทำจากวัสดุไม้ฉลุ อับปางจมลงแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งลำค่ะ จากการสอบถามนายจักรีศรีรักษาอายุ สามสิบเอ็ด ปี เจ้าหน้าที่อปพร เขตคลองสานนะคะ ซึ่งเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุคนแรกเล่าว่า เมื่อมาถึงเรือยังไม่จมลงน้ำไปทั้งลำนะคะ แต่จากการสอบถามเจ้าหน้าที่บนเรือให้ข้อมูลว่าช่วงเย็น รับผู้โดยสารชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะ รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบห้า ชีวิตมาจากท่าเทียบเรือของโรงแรมแห่งหนึ่งย่านถนนพระรามสาม ก่อนพาล่องดูทิวทัศน์ริมแม่น้ำเจ้าพระยามาจนถึงสะพานพระปกเกล้า แล้วจะวนเรือกลับระหว่างนั้นเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติที่ตัวเรือเอียงขวา ทำให้กัปตันตัดสินใจขอนำเรือเทียบเข้าท่าเรือส่วนตัวของบ้านหลังนี้ เพื่ออพยพผู้โดยสารทั้ง เจ็ดสิบห้า ชีวิตขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่แจ้งว่าน่าจะมีรอยรั่วที่ท้องเรือซีกขวาทำให้น้ำเข้า และเรือเกิดเอียงขึ้นดังกล่าวนะคะทางนี้การตรวจสอบ ทราบว่าเรือลำดังกล่าวนะคะเป็นของบจก.ไฮซีซั่นรีสอร์ทอยู่ที่เกาะกูด จังหวัดตราดค่ะ ขณะนี้พนักงานสอบสวนได้เชิญตัวกัปตันเรือไปสอบปากคำที่โรงพัก เพื่อดำเนินการแจ้งข้อหาตามกฎหมายต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ